ระยะห่างนิดนึงครับ หลวงพ่อนะครับแต่ปัจจัยปักที่ขันก่อนนะครับ แม่มีบุญจริงๆแม่แม่มีบุญ นะครับเพื่อส่งส่วนกลาง นะบันทึกภาพไว้ส่งส่วนกลางนะครับนะข้างหลังนี้ไม่เป็นไร ผ่านตลอด นะเจ้าของนะครับนะกิจการรถทัวร์ นะร้อยคัน นะกิจการรถทัวร์ นะประสบนิกรทุกหมู่เหล่านะครับไม่ว่าจะเป็น นะข้าราชการทหารตำรวจส่วนราชการอำเภอสามโคก กำนันผู้ใหญ่บ้าน นะพ่อค้าประชาชนนะครับนะทุกกลุ่มทุกส่วน นะนะคุณแม่บุญมีเห็นไหมนั่นปัจจัยใส่บาตรดูด้วยลูกศิษย์นะครับ ถวายนะครับปัจจัยใส่บาตรทุกรูปเลย นะครับเพื่อส่งส่วนกลาง นะบันทึกภาพไว้ส่งส่วนกลางนะครับนะข้างหลังนี้ไม่เป็นไร ผ่านตลอด ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทโธสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสัพ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ